ไม่ไม่มีโปรหรอก
ระวังระวังระวัง
ไหนไหนไหนโอ้ยเหี้ยใครวะ โอ้ย โอเคฮะโอเคมาอัดใหม่เหี้ย อัดไปแล้วรอบหนึ่งฟัก เอาละฮะไอเชียแม่งกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ เราอยู่ในเกม Minecraft กับโปรเจกต์ The Noob SKYWAR ใน part ที่ สองร้อยเก้าสิบห้านะครับผมโอเคมึงก็ โอ้ยที่เราอยู่กับการฟีเอสเนี่ย channel อะไรวะ
ครับ
ลัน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 เนอร์เลย RunnerCraft นะ อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะโอเคมันก็
ถูกถูกถูก
ไอ้โด้มึงอยู่ไหน ทำไรเออ เป็นไงซูมได้ไอสัตว์ เจอแล้วยี่โอเคฮะจังหวะนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แฮปปี้เอ็นก็เกมเน็ตเวิร์กอะเช่นเคย มึงก็ เพิ่งอัดไปคลิปหนึ่งเออไม่ใช่ดิวะ เฮ้ยเฮียกูเพิ่งอัดไปคลิปหนึ่งนี่ว่ะโอเคมันช่างแม่งมาละ มาเรามา โซโล่เรามาเล่น โปรเจกต์ดูรูปสกายวอลนะ ตัวเกมนี่ก็มึงแหลกมากต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า
มันยิงธนูแล้วโอ้ยเฉียวทัน
เชี่ยอะไร อะไร
เมื่อกี้มันยิงธนู
ทำน้อยไม่เป็นไร โหแม่ง จะมีใครมาทำเราได้ The fuck มึง <laughs> เอ่อ ดูแป๊บ มานี่มานี่ อย่าตีกูนะไอ้เหี้ย มึงอัดคลิปเมื่อกี้มึงก็ อ้าวไปไหนละ
เดี๋ยวกูก็จะขำ
โอ้ย the fuck detail เดี๋ยวปรับไปนี่กัน โอ้ยกูก็นึกอยู่ไอ้เหี้ยทำไมมันแหลกจังวะ ไปเปิดเอา <laughs> animation on อะไรเหี้ยอะไร
ทำไม
โอ้แกย้อนมันแหลกนะครับโอเคแล้วก็มาอยู่ใน <laughs> มึงนี่ โห มึงกะ ชีวิตนี้ ไม่กะไปที่ไหนใช่ไหม ไปไหนวะ
ทำไม
โอเคเรามา
ทางแบบดี
เราต้องไปโซโล่ จะได้เฟี้ยวไอ้เหี้ย โห โหไอ้เหี้ยนี่มีธนูเว้ย ว้าวมึงเย็ดกูยังไงโอ้ยธนู
ๆมีธนูปะ ไม่มีที่ขุดไม่มีอะไรเลยวะ
มาดิมาดิมาดิศาสตร์
เอาได้ไหม
ไอ้ดูมีธนูไหม <laughs> จัดการจัดการมัน
มีแต่ลูกธนูแปดอันเอาไป
เออเช่นกัน พี่มีอยู่ยี่สิบสามลูกเลยเว้ย ไม่รู้ว่า ใช้เคียเลยได้ ถ้า มีแต่ลูกไม่มีธนู โอเคไปมึงอยู่ไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป โอ้ย the fuck พักนี้มึงนี่ ไม่ได้อัดซะนานจน <laughs> มึงลืมคำพูดแล้วเหี้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว การจัดการสองหนึ่งสองหนึ่งไอ้เหี้ย โอ้สองหนึ่งนะพี่อะ เป็นไงเป็นไงโหมาเด้มาเด้มาเด้ศาสตร์เฮ้ยมัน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 เยอะไปมันเยอะไปมันเยอะไปไหมโห skin นี่มึง สตีฟนี่หว่า
คิวคิวเรียบร้อย
ไปไหน
ไปต่อมาต่อไปทางนั้นน่ะ
มามาขอกมาคิวเหี้ยอะไรมัน มันรอร้านหน้าพี่อะ โหแม่งเป็นไงรอรอรอ
ออกไป เอาบล็อกมาก็ได้มาเอาบล็อกมาเอาบล็อกมา
เชื่อพี่ ฮะ
บล็อกให้ผมนะ
ระวังด้วย คำน้อยเข้าใจไหม
โธ่ ระดับผมแล้ว professional
เออ professional ไอ้สัตว์ <laughs> เมื่อกี้ <laughs> โหแม่งร้อยอะพี่ เฮ้ยระวังระวังมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ระวังระวังไอ้เหี้ย มีธนูไหม ไม่มีใช่ไหม มึงเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวไอ้เหี้ย โห โหเหี้ยโห มันต่อสูงเว้ย มันต่อสูงเดี๋ยว <laughs> เป็นไงเจอไข่เป็ดกูเหี้ยเป็นไงไม่รู้หรอกเหี้ยเดี๋ยว เอาพูดบ้างดิวะ มึงมึงใช้สมาธิมากใช่ไหม โห
ลงมาเร็วลงมาลงมาเอาขอีงไป
เจ ยมคิวได้เยี่ยม เยี่ยม เอาหมวกไปหมวกโง่ๆหนึ่งอันไป เดี๋ยว
ไม่เอา
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เกี่ยวกันเอาชิบหายมึง
รองเท้าใส่รองเท้าไปดิ
อย่าพึ่งนะเว้ย เวลาจะ เวลาจบนี่มึง
เฮ้ยแม่ไม่เหลือคนอีกเยอะเลย
เข้าใจมันบ้าง
รอ
เดี๋ยววะ
ให้เหลือสักคนเมื่อไหร่นั่นแหละ
โอ้น่าจะมีคนนะตรงนั้น
เฮ้ยมีคนกำลังมามีคนกำลังมา
เฮ้ยตรงนั้นมีคนเว้ย โหเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว พี่นี่ต่อไป
มีคนกำลังมาหาเราเว้ย
มึง
มันมาเกาะเราแล้ว
<laughs> แล้วเป็นหน่วยอะไรวะเป็นหน่วย <laughs> ไม่รู้ดิมึงคิดว่าอะไร
มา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 โป๊โป๊เฮ้ยโป๊
เฮ้ย โหยเค เฮ้ยโปเฮียอะไรเฮ้ยโปเฮียอะไร
เฮ้ยโป๊ เรียบร้อยตายเลย
โหตายกากไอ้สัตว์ <laughs> โหเป็นไง
เอาคนกาก
พี่โห ไหนวะ
ฐานเราอะ
โปไหนโปไหนไม่มีโปเออมึงเดี๋ยว
ฐานเราอะ
เดี๋ยวรู้เลยเหี้ย auto saving complete เหี้ยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกไปทำไมตรงนั้นบอกให้ไป
ดูดูดู ดูพี่เล่นดูพี่เล่น
มันมาแล้วมันมาแล้วหันหลังไปดูดิ
ไหนวะ โปอะไร
หันหลัง
โปอะไรโปอะไรกาคาอะไรเดี๋ยว โอเคฮะโอเคโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวฟัก
มันจะมังหามึงมันไม่รู้แบบไม่รู้ตัวนะเว้ย
<laughs> เจอคนเว้ยเจอคนเหี้ย เหี้ยโซโล่ฮะโอ้โหเป็นไงหลอยหลอยไอสัตว์โอ้โหเป็นไงคิวเหี้ยเก่งยิบหาย
ระวังมีคนมานะเว้ย มันขึ้นไปแล้ว
เกียร์ท่านผู้ชม มึงนี่โหดมากนะ The fuck เลย จังหวะนี้ฮะเหลือ player อยู่กี่คน
มันกำลังขุดฐาน
กี่คนลำน้อย อะไรวะ จี support
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เนี่ยวะ ไม่ไม่มีโปรหรอก
ระวังระวังระวัง
ไหนไหนไหนโอ้ยเหี้ยใครวะ โอ้ย โอ้ what the fuck
บอกให้ บอกเลยคนไอคนนี้ไอ้แม่งกล้าเราอะ
โอ้จบแล้วจบแล้ว the fuck โหแม่งเสียงดังแล้วคนท่านผู้ชมหูแตกเลยเหี้ย โอเคก็เจอกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย you know.